สวัสดีครับทุกท่านมาเจออาจารย์โชว์นะครับในช่องเริ่มทีวีนะตั้งไว้วันนี้ พรุ่งนี้เพื่อไทย พรุ่งนี้เพื่อไทยนะครับ หมายความว่ายังไง พรุ่งนี้เนี่ย เรามีเจตนารมณ์เดียวกันที่ต้องการนายกจากพรรคเพื่อไทยอีกเช่นเคย เราไม่ได้ต้องการนายกจากพรรคอื่น ดูวิธีการ เราก็เห็นนะครับตอนนี้ ไอ้พวกด้อมส้มมันก็อ้ำอึ้งเหมือนกันมันพูดไม่ออกเหมือนกัน เห็น บอกว่ามี มติออกมาแล้วจะไม่โหวตใครเป็นนายก ก็ตัวเองเป็นฝ่ายค้านยาวไปไม่ได้ว่ากัน ก็ดีแล้วครับ โหวตไม่โหวตก็ไม่สนครับเพราะเราก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วว่าไอ้พวกเนรคุณมันจะมาโหวตให้เรา เพราะอะไรรู้ไหมครับก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยเราโหวตให้มันตั้งหลายครั้ง เราโหวตให้พวกมันตั้งหลายครั้งแต่ทุกๆครั้งมันก็ไม่เคยคิดที่จะมาตอบแทนเราว่า คะแนนเสียงจากพวกมันจะมาโหวตคืนให้พวกเราบ้าง นั่นแหละครับเป็นการเนรคุณ ไอ้พวกเนรคุณทั้งหลายมันไม่เข้าใจหรอกว่า คะแนนเสียงของพวกเรานี่ที่เคยโหวตให้พวกมัน ไอ้เราก็รู้สึกครับ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดว่า ไอ้พวกนี้มันจะเข้าอกเข้าใจรูปแบบการเมืองเป็นอย่างดีแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น พรุ่งนี้เพื่อไทย อยากให้เป็นใครครับ อยากให้เป็นใคร ระหว่างคุณอุ๊งอิ๊ง หรือคุณชัยเกษม สองคนนี้ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ใจผมเนี่ยอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งครับ พูดตามตรงว่าใจผมอยากคุณอุ๊งอิ๊งเป็น เพราะต่อให้คนบอกว่าเอ้าอายุยังน้อยเก็บประสบการณ์ก่อนอ้าวแล้วไอ้พวกด้อมส้มอายุมึงถึงเหรอ ไอ้พวกสสด้อมส้มตั้งหลายคนเนี่ยอายุมึงเท่าไหร่ แล้วมึงทำงานกันเป็นไหม มีรูปแบบแนวคิดเป็นไหม คุณอุ๊งอิ๊งสุขุมนุ่มลึกครับ โต้ตอบเฉพาะจำเป็น แม้กระทั่งถูกเขาโจมตีด่าทอหนักหนาสาหัสคุณอุ๊งอิ๊งเขาก็ยังยิ้มได้ เขามีความเป็นสุภาพบุรุษมากกว่าไอ้กระเทยที่มันหลั่งน้ำตาแบบปลอมๆ ผมจะเรียกมันว่าไอ้กระเทยที่หลั่งน้ำตาแบบปลอมๆ ไอ้ห่านั่น สุดท้ายแล้ว มันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งหมากตัวหนึ่ง และมันจะบอกว่ามันจะเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะสัญญาเหรอครับว่าเดี๋ยวอีก10 ปีเจอกัน จำไม่ได้เลยครับก่อนหน้านี้ พวกมันบอกว่าพร้อมที่จะเสนอชื่อนายกแข่ง พร้อมที่จะแข่งเป็นนายก ถ้าเกิดนายกเศรษฐา มีอุบัติเหตุทางการเมือง เป็นการดับฝันในพวกด้อมส้มนะครับที่ตัดไฟแต่ต้นลมก่อนคือพิพากษาเกี่ยวกับด้อมส้มก่อนแล้วค่อยมาพิพากษาเกี่ยวกับกรณีนายกเศรษฐา ตัดไฟแต่ต้นลม ส่วนตอนนี้มีคลิปที่เห็นแชร์กันแวบๆมาบอกว่า ไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่มันบอกว่าให้ผู้มีอำนาจจิ้มมาเลยว่าใครจะเป็น แล้วก็เฮฮากัน พฤติกรรมเหล่านี้ ก็กลายเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะ บางคนอาจจะยกย่องสรรเสริญว่าโอ้ยมันกล้าเว้ยมันดีเว้ย แต่ลองมองดูทุกมุมทุกมิติสิครับว่า ถ้าคนอื่นทำแบบนี้บ้าง ถ้าคนที่คิดต่างคุณ มีพฤติกรรมแบบนี้ คนที่คิดต่างคุณมี วิธีกรรมมีวาทกรรมเหมือนแบบนี้คุณจะชื่นชมไหมเหมือนอย่างผมเนี่ย ด้อมส้มมึงยังไม่ชื่นชมกูเลย มึงยังหาว่ากูอวยคนนั้นคนนี้ กูจะไปอวยทำไมกูชอบของกู สิทธิ์ของมึงมึงยังชอบใครได้กูก็มีสิทธิ์ของกูเช่นกัน วันนี้เลื่อนไปเจอนะครับน้องม่อนอาชีวะ น้องม่อนอาชีวะคือนักต่อสู้ เหมือนผมเลย ตอนอยู่ไทยไม่ทนน้องม่อนก็แวบเข้ามาได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แต่ตอนนี้น้องม่อนอาชีวะโพสต์เลย ตอนที่คุณชู3 นิ้วนะ คุณก็ดูเท่ดูดีอ่ะ แต่วันที่คุณไปอยู่หน้าบัลลังก์คุณก็โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ ตอนนี้สังเกตดูนะครับว่าเขตกทมเนี่ยด้อมส้มไม่ได้ครองเหมือนแต่ช่วงที่แบบว่าฮอตๆนะครับ เขตกทมอย่าคิดว่าจะแบบ แลนสไลด์เหมือนในอดีตนะครับฝันนะครับ เพราะเขาจับไต่ได้แล้วพวกมึงเป็นกปปสเก่า น้องม่อนออกมาแฉด้วยความรู้สึกที่แท้จริง ผมกับน้องม่อนเนี่ย เคยได้นั่งคุยกันหลายครั้ง น้องม่อนแกก็มีแนวความคิดที่แบบ นักต่อสู้คนหนึ่ง เวลาลุยเต็มที่ แต่เวลาได้ดีคนอื่นเอาไปหมด อย่าว่าแต่น้องม่อนเลยครับ ตอนนี้แม้กระทั่งน้องไมาย น้องรุ้งปรัสยาพวกนี้เนี่ย พวกที่เขาโดนเนี่ย เด็กกลุ่มนี้เขาเริ่มแล้วนะครับเริ่มมีความรู้สึก เริ่มที่จะเห็นความเป็นจริงของนักการเมือง ไอ้พวกมึงสุขสบาย มึงมีเงินเดือนกินมึงไม่ต้องติดคุกเหมือนเขา มีความสุข แล้วคนที่จะรับกรรมต่อคือไอ้สอสอปากดี 2-3 คนที่โดน112เหมือนกัน พอหมดเกี่ยวกับเอกสิทธิ์สสคุ้มครองมึงก็ไป พอหมดสิทธิ์เอกสิทธิ์ปุ๊บมึงก็ต้องไปตามเวรตามกรรมอย่าพยายามเลย อย่าพยายามเลยว่าจะแก้ ประเทศให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฝันครับแก้ไม่ได้ น้องมายยังโพสให้เพนกวิน หลบเลย หลบมุม หลบทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อได้เห็นว่าน้องมายเนี่ยตาสว่างแล้ว น้องมายเขาเห็นแล้วครับว่าต่อสู้เรื่อง112มาแทบตาย แต่ไอ้พวกที่เข้าไปเป็นสสต่างมียศถาบรรดาศักดิ์ ไปเอาสายสะพายไปเอาเครื่องราช ไอ้พวกนี้ สุดท้ายแล้วมันก็เหยียบเอาความเจ็บปวดของคนไทยคนนักต่อสู้ต่างๆเหยียบขึ้นไปได้ดี เหยียบขึ้นไปจนได้ดี แต่ไม่รู้นะครับว่ากลุ่มนี้เขาจะมีสำนึกหรือจริงๆหรือว่าเขาแค่ว่างอนว่าไม่ต่อสู้เรื่อง112แบบสูงสุดให้กับเขา แต่มันต้องมีนอกมีในแหละครับ เด็กกลุ่มนี้ถึงขยับออกมาขนาดนี้ เด็กแตกเป็นหลายส่วนอย่าว่าแต่น้องไม้อย่าว่าแต่ลุงปนัสยาอย่าว่าแต่น้องม่อนอาชีวะ ผมอาจารย์โชก็มีส่วนอยู่ในนั้นเหมือนกันผมอยู่ในม็อบมา ป้าเป้าก็เหมือนกันยายเป้า ไม่ใช่อาจารย์เป้านะยายเป้า โทรมาหาผมหลายครั้ง บอกว่าจะทำยังไง ในเมื่อยายเป้าเขาก็รักทักษิณเหมือนกัน แต่เขาก็ทิ้งเด็กไม่ได้ บอกว่ารักทักษิณเด็กก็ด่าเขา บอกว่ารักเด็กฝ่ายเสื้อแดงก็ด่ายายเป้ายายเป้าทำไงอ่ะ ยายเป้าคิดเอาเอง ก็อยากฝากบอกยายเป้ายายเป้าคิดเอาเองเหมือนที่คุยกันนั่นแหละ มันไม่มีใครได้ทุกอย่าง มันไม่มีใครได้แบบทุกสิ่งทุกอย่าง แบบตามที่ตัวเองใฝ่ฝันตามที่เราต้องการ เพียงแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย หลายๆคนเชียร์กันเข้ามา ขอเสียงโหวตหน่อยครับ เสียงโหวตจากทุกท่านหน่อยว่า กด1คุณอุ๊งอิง กด2คุณชัยเกษม ชอบใคร โหวตมาให้ผมหน่อยใครอยากที่จะให้ใครเป็นนายก ส่วนตัวนะพูดถึงคุณชัยเกษมก็ดีอยู่แต่ก็มีแผลบางอย่าง มีแผลบางอย่างส่วนคุณอุ๊งอิง ถามว่าดีไหมก็ดี เพราะทุกคนในพรรคเพื่อไทยที่เป็นแคนดิเดตนายกเขาพร้อมแล้วแหละ อย่ามากล่าวหาอุ๊งอิ๊งว่าไม่พร้อม คุณอุ๊งอิ๊งเขาตัดสินใจเป็นแคนดิเดตนายกเพราะเขาพร้อม กด1อุ๊งอิ๊งกด2ชัยเกษมโหวตมาครับพี่น้อง อยากให้ใครเป็นนายกพรุ่งนี้ หรือจะเอาอนุทินเหรอ อนุทินคงไม่ บอสของคุณอนุทินที่เป็นอาจารย์อนุทินเขาคงไม่ให้เล่นก่อนตอนนี้อันตราย อันตรายเป็นอย่างมาก สัญญาณไม่ค่อยมีต้องขออภัยด้วยครับสัญญาณแบบอาจจะขาดขาดหายหาย ก็ เป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องปกติของจุดนี้ อ่ะโอ้ คะแนนรู้สึกว่าคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งจะนำเลยนะตอนนี้ ตระกูลชินวัตร ถูกเหยียดถูกรังแกมาทุกช่วง เขาก็เลยเอาทายาทนะครับ แล้วไงอ่ะ จะอ้างว่าตระกูลนั้นตระกูลนี้ตระกูลอื่นก็มี ตระกูลอื่นเยอะแยะ เอามาเล่นการเมืองเยอะแยะยังไม่เห็นว่ากันเลย ตระกูลมีเยอะแยะมากมายในประเทศไทย ที่เล่นการเมืองกันเต็มไปหมด แต่สุดท้ายแล้วตระกูลชินวัตรเขาถูกกระทำ ด้วยการนี้ คุณอุ๊งอิ๊งจะโดดเข้ามาเล่นไหมไม่มีใครรู้ ดูที่ความตั้งอกตั้งใจของอุ๊งอิ๊ง หมดอุ๊งอิ๊ง ก็ยังมีคุณเอมไง หรือจะเอาคุณโอ๊กมาอีกแล้วแต่นะ ไม่มีเอมไม่มีโอ๊ก หรือจะเอาน้องไป ว่าที่นายก หรือจะเอาใครอีก เอาทาสินเหรอ หรือยังไง อย่าอ้างว่าตระกูลนั้นตระกูลนี้เป็นผูกขาด คือ ประชาชนก็เลือกมาครับ พูดง่ายๆว่า ถ้าตระกูลชินวัตรเขาจะเล่นไปตลอด สิทธิ์ของเขาครับกูเป็นคนเลือก ขอสุดปังหน่อยครับว่าตระกูลชินวัตรถ้าเขาเล่นการเมืองไปตลอดนั้นพวกกูนี่เป็นคนเลือกสิทธิ์ของกูกูจะเลือกมึงอย่าเสือก แล้วไง กูจะแคร์มึงเหรอ กูจะเลือกตั้งแต่ทักษิณชินวัตร มายิ่งลักษณ์ชินวัตรแพทองธารชินวัตรพินทองทาชินวัตร แล้วก็พานทองแท้ไปเลยให้มันจบๆมีอีกเยอะ แล้วไง แล้วไม่ใช่คนไทยเลือกมาเหรอ ไอ้ที่มันคาดหวังว่าโอ๊ยรอบหน้าฉันจะ300ฉันจะเป็นสส ฉันจะได้สส300บวกฉันจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวทักษิณทำมาหมดแล้ว ทักษิณเขาได้มามากกว่ามึง ทักษิณได้มา377ที่นั่ง ทำเป็นจำไม่ได้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ประชาชนเลือกมานะครับ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรไปเหยียดเขาอ่ะ มึงมีสิทธิ์อะไรไปใส่ร้ายเขาอ่ะ สรุปคือพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เพื่อไทย อยากให้ได้คนเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตใดใน3คนนี้ เรายอมรับครับเพราะกูเป็นคนเลือก ประชาชนก็เลือกมา และพรรคเพื่อไทยเป็นคะแนนเสียงอันดับหนึ่ง ในรัฐบาลปัจจุบัน เขาจะเลือกใครเป็นนายกต่อ อย่าเจือก ไอ้หนู อย่ามายุ่ง ต่อให้มึงออกมติว่าไม่ยกสนับสนุนใครก็ดี กูนึกว่ามึงจะไปยกสนับสนุนไอ้ป้อม จะไปรักลุงป้อม คิดถึงลุงตู่อะไรนะ คอยดูนะครับประเทศเราจะเป็นยังไง ผมก็เชื่อว่ามันจะเดินไปได้เรื่อยๆอาจจะมีขลุกขลักบ้างอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่นะครับ ชะตาชีวิตและเส้นทางเขากำหนดไว้แล้ว เขากำหนดไว้แล้วว่าตระกูลชินวัตร ต้องช่วยเหลือแผ่นดินไทย เท่านั้น คุณทักษิณต้องกลับมาเพื่อช่วยพัฒนาแผ่นดินตัวเอง ฉะนั้นไอ้พวกที่ เกลียดคุณทักษิณคือไอ้พวกที่อยากมีอำนาจ ถ้ามึงไม่อยากมีอำนาจมึงก็ปล่อยคุณทักษิณเขาทำสิ คุณทักษิณเขาได้สิทธิ์มาจากประชาชนมากกว่าที่มึงเคยได้ด้วยซ้ำไป แต่เขาโดนยึดอำนาจไปอ่ะ มันแฟร์ไหมล่ะ มึงบ่นแต่เรื่องของมึงไงแต่มึงไม่ดูเลยว่าคุณทักษิณเขาโดนอะไร แนวความคิดแต่ละบุคคลเนี่ยเห็นไหม เชียร์กันคนละแบบคนละเรื่อง คนไทยมันก็เป็นอย่างนี้ อ้างว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ อ้างซ้ำๆซักๆโดยที่ไม่ดูเลยคนที่เขาถูกกระทำมาเหมือนกัน หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปมึงยังไม่เห็นช่วยอะไรเขาได้เลย ใช่ครับสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งครับโดยส่วนตัวผมสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งผมพูดตรงๆแต่ถ้าคุณได้คุณชัยเกษมก็ไม่ว่ากันครับใครก็ได้ ขอให้เป็นเพื่อไทย แคนดิเดต3คนนั้น เอาใครก็ได้ ไม่ต่างกันครับ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ส้ม จริงไหมครับ ชอบทุกคนที่ไม่ใช่ส้ม หรือถ้ามันเดือดร้อนจริงได้ ประวิตรมาเป็นนายก ก็ยังดีกว่าไอ้พวกชั่วๆส้มมาเป็น ชัดไหมครับ ต่อให้ได้ประวิตรมาเป็นนายกยังดีกว่าได้ไอ้ชั่วๆอย่างพวกด้อมส้มมาเป็น อย่างน้อยประวิตรก็ชั่วน้อยกว่าส้ม เห็นด้วยกดหนึ่งมาครับ อย่างน้อยประวิตรก็ยังชั่วน้อยกว่าส้ม สรุปแล้วมันมีแค่ชั่วน้อยชั่วมากไง ต่อให้ได้ประวิตรมา ก็ยังดีกว่าได้ส้ม ชัดไหม อย่ากรีดนะ เวลาด่าคนอื่นเขาด่าได้เต็มปากเต็มคำเวลาคนอื่นเขาว่าอย่ากรีดนะ อย่าร้องไห้งอแงล่ะ สรุปเลยแล้วกันครับวันนี้ เป็นวันที่15รอลุ้นพรุ่งนี้ได้นายกคนใหม่ แต่ขอให้เป็นพรรคเพื่อไทย ต่อให้ได้คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาไอ้ที่มันอ้างว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังเด็กอยู่ เด็กบ้านมึงเหรอ จะ40แล้วยังเด็กเหรอ เขามีมันสมอง เขาเก่งกว่าไอ้40กว่าปีเนี่ย ไอ้ที่ร้องไห้หาแปะ ไอ้ที่บีบน้ำตาจระเข้ แล้วเขาเป็นผู้หญิง เขาไม่มีปากตอแหลเก่งเหมือนไอ้ผู้ชายบางคนด้วยซ้ำไป นี่แหละครับ ถึงอยากจะบอกทุกท่านว่า ต่อให้คุณอุ๊งอิ๊งได้มาเป็นนายก ก็พร้อม เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อไทยเท่านั้น คนไทยต้องได้นายกจากพรรคเพื่อไทย เพราะเขาต้องให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่ง ที่อยู่ในรัฐบาล สามารถตั้งรัฐบาลได้ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่พรุ่งนี้พร้อมกับนายกคนใหม่พรุ่งนี้เพื่อไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ